แล้วเราจะรวบ จะตัดนะคะง่ายๆ นี่ค่ะใส่ตัดนี่เลย ตรงนี้เลย ความยาวที่เราจะออก ความยาวที่เราจะออกเราจะเอาออกใต้ยางไปหมดเลย อันนี้ค่ะตัดง่ายๆเลยใส่จะตัดแล้วนะ มองเห็นไหม ตัดเลยใส่จะตัดเลย นะก็ตัดข้างหลัง แล้วก็จะมาแต่งทรง เห็นไหม ไม่เห็นเลยไม่เห็นชัดเลย ตัดเลยค่ะ อันนี้เรามองไม่เห็นนะแล้วก็ตัดไปตามสเต็ป นี่นะตัดเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นบล็อกแบบสั้นๆทีนี้เราก็มาเนี่ยใช้ไก่ตัดเสร็จแล้ว เราก็ลองตัด อันนี้ก็ตัดในกระจกตัดให้เป็นฐานแบบตรงๆก่อน หรือจะฟันปลาก็ได้ซิกแซกก็ได้แล้วแต่ ข้างนี้ใช้กรรไกรซอยๆซอยๆหยิบ เห็นไหมเราก็ดูสองข้างเท่ากันหรือยัง เราก็เช็คก็ได้เช็คเอาตรงสองข้างนี้ ข้างนี้ยังยาวอยู่ ก็ตัดได้ ถ้าข้าง นี้ก็เราก็โซยอันนี้เป็นการตัดผมเองเนาะ เราต้องตัดไปด้วย นะเป็นการตัดผมเองทีนี้เราก็เอาหวีมาหวีเนาะคือด้านหลังเนี่ยอันนี้ด้านหลังนะเดี๋ยวเราใส่จะส่องกระจกแล้วก็ตัด นี่เราตัดเองนะ เห็นไหมสปริง ตัดสมมติไปแล้ว ตัดเสร็จแล้ว พอดีช่างไก่ชอบแบบหนาๆอย่างเงี้ยปลายหนาๆไม่ชอบปลายบางมากค่ะ แบบว่าคือข้างหลังเนี่ยไม่ที่ต้องการเลย บ๊อบทุยแล้วก็เทเบาๆนะแสกกลางก็ได้ค่ะแสกกลางเพราะว่าเราวัดระดับแล้วนะหน้าเท่ากัน นะเท่ากัน เห็นไหมจะให้หมุนให้ดูอีกรอบนึง อันนี้เราก็เช็ดอีกรอบนึงก็ได้ หมุนให้ดูอีกรอบ เห็นไหมก็จะมีความเท มาอย่างนี้ ขอบคุณมากค่ะที่ร่วมรับชมเห็นไหมเป็นสาวเปรี้ยวเลย สาวเปรี้ยวมั่นเลยนะ โอเคค่ะ ก่อนหลัง โอเคนะคะ